ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาแผลกดทับอยู่นะคะ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากจังเลยที่จะจัดการกับปัญหาแผลกดทับนะคะ วันนี้ จะขออนุญาตมาแนะนำ ทางออกที่จะดูแลแผลกดทับได้ค่ะ คำว่าแผลกดทับเนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยถึงวิธีการดูแลแผลกดทับเนี่ยเราจะมาคุยกันก่อนนะคะว่าแผลกดทับเนี่ย คืออะไรแล้วมันเกิดจากอะไรคำว่าแผลกดทับมันก็คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วอะค่ะว่าคือแผลที่อยู่ที่ผิวหนังที่เกิดจากการกดทับ นานๆนะคะก็จะทำให้ เลือดมันไม่ไปเลี้ยงเนื้อเยื่อได้ดีขึ้นเพราะว่าน้ำหนักมันลงส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็น ผู้ป่วยติดเตียงนะคะหรือว่าผู้ป่วยที่เคลื่อนไหวน้อยเพราะว่า มันจะกดทับอยู่เป็นเวลานานถ้าเป็นเราเนี่ย เคลื่อนไหวได้เองอยู่เสมอเนี่ยจะไม่เกิดปัญหาแผลกดทับนะคะเพราะว่าเราก็เดี๋ยวเราก็ลุกเดินถึงแม้เราจะนั่งนานๆก็ตามนะคะแต่ว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนอิริยาบถการนั่งการเดินการนอนมันก็จะทำให้ไม่เกิดปัญหาแผลกดทับแต่ในผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยจะพบว่าท่านจะนอนอยู่กับที่อยู่นานๆใช่ไหมคะเพราะว่าจะขยับร่างกายไม่ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าผู้ดูแลเนี่ยไม่ได้ขยับตัวผู้ป่วยติดเตียงอยู่เป็นระยะระยะเนี่ยก็จะเกิดปัญหาแผลกดทับขึ้นได้ เมื่อเกิดการเกิดแผลกดทับขึ้นแล้วเนี่ย ปัญหาที่เกิดก็คือ มันรักษาได้ค่อนข้างจะยากนะคะเนื่องจากว่าผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยมักจะมีสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะก็คือร่างกายอ่อนแอสุขภาพเปราะบางผิวหนังบอบบางนะคะการทานอาหารก็ทานได้น้อยนะคะดังนั้นเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยค่อนข้างจะเปราะบางนะคะแล้วก็มีความอ่อนแอหรือว่าบางทีก็มีโรคเบาหวานหรือว่ามีพวกอะไรที่ทำให้เกิดการหายของแผลได้ยากขึ้นเข้าไปอีกทำให้การดูแลแผลกดทับเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะง่ายเลยนะคะ เวลาที่เราเกิดแผลปัญหาที่เกิดแผลกดทับขึ้นแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาได้ยังไงคะเราจะต้องแยกออกมาเป็น2ประเด็นนะคะอันที่1ก็คือการดูแลแผล กดทับ การทำแผลนะคะอันที่2ก็คือดูแลเนื้อเยื่ออื่นๆที่อยู่ในบริเวณที่มีโอกาสที่จะเกิดแผลกดทับแต่ยังไม่เกิดเป็นแผลกดทับนะคะซึ่งแผลกดทับเนี่ยหลักๆมันก็จะเกิดในบริเวณที่มีการลงน้ำหนักเยอะๆซึ่งก็คือจะเป็นที่ก้นที่หลังหรือว่าบางทีก็เกิดที่ท้ายทอยข้อมือข้อเท้าตาตุ่มอะไรก็เกิดได้หมดนะคะถ้าตรงตำแหน่งนั้นเนี่ย มันอยู่นิ่งๆนานๆและถูกทับทำให้เลือดไปเลี้ยงออกซิเจนไปเลี้ยงเนื้อเยื่อบริเวณนั้นน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยแผลกดทับที่มักจะเป็นปัญหาเยอะๆเลยเนี่ยก็คือที่ก้นกับที่หลังเนื่องจากมันเป็นบริเวณกว้างนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดแผลกดทับเนี่ยได้ง่ายนะคะแล้วก็ ในบริเวณก้นเนี่ยก็จะมีผ้าอ้อม ซึ่งเราใส่ผ้าอ้อมอยู่ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีคราบของอุจจาระและคราบปัสสาวะ ซึ่งมันก็จะทำให้เป็นสารทำให้เกิดการระคายเคืองกับบริเวณที่ก้นได้อีก มันก็เหมือนมีหลายอย่างผสมกันเลย เพราะนั้นก้นเนี่ยมักจะเป็นบริเวณที่จะเจอแผลกดทับได้บ่อยที่สุดนะคะ แล้วก็ จะเป็นแผลใหญ่นะคะ แล้วก็สร้างความเจ็บปวดทรมานให้กับผู้ป่วยมากๆ จากการที่เราคุยกันว่าเรื่องวิธีการดูแลแผลกดทับนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างที่เมื่อกี้ได้นำเสนอไปแล้ว ก็คือแบ่งว่าดูแลตรงที่เป็นแผลกดทับ กับดูแลตรงที่ไม่ได้เป็นแผลกดทับ วิธีการดูแลตรงที่เป็นแผลกดทับนะคะ เราก็จะวิธีการแบบนี้ค่ะ อันที่1ก็คือหลักการก็คือดูแลเหมือนแผลสดนะคะ เวลาอันนี้คือวิธีการทำแผลนะคะ คุณก็จะต้อง เตรียมอุปกรณ์ในการทำแผลนะคะ ก็คือตั้งแต่พวกสำลีนะคะ เป็นไม้พันก้านไม้ก็ได้นะคะ เป็นไม้ยาวก็จะดีนะคะ อันที่2ก็คือมีแอลกอฮอล์สำหรับล้างแผลนะคะ แล้วก็โพวิโดนไอโอดีน ยาใส่แผลสดนะคะ ที่เป็นโพวิโดนไอโอดีนที่จะไม่แสบมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อันที่สำคัญมากก็คือ แผ่นซิลิโคนที่เป็นมีชุบน้ำยานะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ผ้าก๊อซกับน้ำเหลืองมันติดกัน เพราะว่าพอเวลาถ้าเราไม่ได้ใส่แผ่นนี้เข้าไปเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้เวลาเราเอาผ้าก๊อซออกที่เราแปะแผลไว้เนี่ย มันก็จะดึงน้ำเหลืองออกไปด้วย ซึ่งจะเจ็บมากนะคะ ผ้าชนิดนี้นะคะ วัสดุนี้ก็คือเป็นวัสดุที่คุณสามารถหาซื้อได้ในที่ร้านยานะคะ ก็คือถ้าเป็นชื่อการค้าก็คือโซฟาทูเล่หรือแบคติกลาสนะคะ ก็คือจะมีลักษณะเป็นแผ่นเป็นตาๆนะคะ มันใช้คุณก็ตัดแล้วก็ตัดให้มันขนาดกว้างกว่าแผลหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำแผลก็คือแอลกอฮอล์เช็ดรอบแผล ไม่เช็ดที่แผลนะคะ เช็ดรอบแผลทำความสะอาดรอบๆบริเวณแผล หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาสำลีพันปลายไม้ จิ้มเบาๆ แตะเบาๆที่โพวิโดนไอโอดีน แล้วก็ ปาดๆให้ทั่วแผลเพื่อเป็นการทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้แผ่นโซฟาทูเล่หรือแบคติกลาสที่เราตัดให้มันมีขนาดกว้างกว่าแผลนะคะ แล้วก็แปะเข้าไปนะคะ วางไปบนแผลไม่เจ็บนะคะ เพราะว่ามันจะมีแบบเป็นเยื่อๆเป็นน้ำๆอยู่นะคะ เหนืดๆอยู่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ค่อยเอาผ้าก๊อซแล้วก็ปิดเทปแปะแผล เทปพวกนี้ก็ต้องเป็นเทปที่เป็นสำหรับทำแผลนะคะ ไม่ใช่สกอตเทปทั่วไปเพราะมันจะเจ็บ ก็คือพวกนี้เราซื้อได้ตามร้านยาได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำแผลก็ทำแบบนี้นะคะ ทำบ่อยๆนะคะ เช้าเย็น เช้าเย็นนะคะ แล้วก็ส่วนบริเวณอย่างเช่นในก้น เช่นบริเวณทางด้านนี้เป็นแผลกดทับ เราก็ทำแผลไป ส่วนบริเวณอื่นที่ไม่ได้เป็นแผลกดทับ เราก็ต้องปกป้องแผลบริเวณนี้ ผิวหนังบริเวณนี้ไม่ให้มันเป็นแผลกดทับ วิธีการที่แนะนำก็คือมีจริงๆมีหลายวิธีคุณไปหาดูจากในอินเทอร์เน็ต มันก็จะมีว่าใช้ที่นอนลมใช่ไหมคะ พลิกท่านอนอยู่สม่ำเสมอ ให้ผู้ป่วยพลิกตัวอยู่บ่อยๆ จะได้ไม่ ไม่เกิดแผลกดทับทุก 2 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าใช้หมอนรอง หมอนดัน หรือที่นอนลมเพื่อกระจายน้ำหนักที่นอนโฟม Memory Foam เพื่อกระจายน้ำหนัก อันนี้คุณสามารถที่จะใช้ได้เลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะมีประโยชน์มากในวันนี้ที่อยากจะนำเสนอก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์สเปรย์ที่ชื่อว่า Mildvy Spray นะคะ Mildvy Spray เนี่ยเป็นสเปรย์พ่นผิวหนังนะคะที่มีคุณสมบัติพิเศษที่จะสร้างเป็นฟิล์มบางๆ เคลือบที่ผิวหนัง มันเหมือนเป็นเกราะปกป้องผิวหนังที่บริเวณที่ยังไม่เป็นแผลกดทับ ป้องกันไม่ให้เกิดแผลกดทับนะคะ วิธีการใช้ก็คือ เมื่อคุณอาบน้ำเช็ดตัวทำความสะอาดบริเวณผิวหนังแล้วนะคะ คุณก็เอาสเปรย์ Mildvy นะคะพ่นนะคะพ่นให้ห่างประมาณ 10 เซนสมมตินี่คือก้นนะคะพ่นประมาณ 10 เซนจากบริเวณนี้แล้วพ่นให้ทั่วบริเวณที่เราต้องการปกป้อง พ่นปุ๊บมันจะเกิดความแห้งเลยค่ะ แล้วก็เกิดเป็นฟิล์มบางๆ เคลือบที่บริเวณผิวหนัง ฟิล์มเนี่ยค่ะมันเป็นเกราะป้องกันผิว เพราะอย่างที่เรียนไปแล้วว่าผิวของผู้ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยจะเป็นผิวที่อ่อนแอมากนะคะ เปราะบางแบบ แค่เราเอาผ้าชุบน้ำเช็ดเนี่ยคุณเชื่อไหมคะมันก็ทำให้ผิวหนังเนี่ยถูก ทำให้ผิวหนังเนี่ยระคายเคืองได้แล้ว เพราะผิวบางมากๆ เปราะบางมากๆ แต่เมื่อเราใช้ Mildvy มันก็จะมีเหมือนฟิล์มบางๆ เคลือบไว้นะคะ มันก็จะปกป้องผิวได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าคุณทาโลชั่นก่อนที่จะพ่น Mildvy Mildvy ก็จะทำให้โลชั่นเนี่ยมันอยู่กับผิวได้นานขึ้น ซึ่งก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้นได้ดีขึ้น เห็นไหมคะ Mildvy เนี่ยไม่ได้เพียงแค่ตัวมันเองเนี่ยเป็นฟิล์มปกป้อง และตัวมันเองก็สามารถที่จะเก็บความชื้นในผิวหนัง แต่ถ้าใช้ร่วมกับโลชั่นก็จะยิ่งทำให้คุณสมบัติในการปกป้องเก็บความชุ่มชื้นของโลชั่นเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นประโยชน์มากๆกับการดูแลผู้ป่วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเรามีอย่างที่เรียนไปก็คือในกรณีผู้ป่วยที่มีแผลกดทับ แล้วบริเวณที่ไม่มีแผลกดทับเราก็จะทำ2แบบที่บอกไปนะคะ ก็คือการดูแลแผลกดทับเราก็ทำแผล ส่วนบริเวณที่ไม่เป็นแผลกดทับ เราก็ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ทาโลชั่นนะคะ แล้วก็พ่น Mildvy นะคะ บางๆ สเปรย์บางๆ ทำแบบนี้เองค่ะ จะช่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น สบายตัวขึ้น แล้วก็ลดภาระในการทำงานในการดูแลผู้ป่วยของผู้ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ การดูแลของแผลกดทับเนี่ย คุณควรจะให้ความสนใจใส่ใจนะคะ การป้องกันย่อมง่ายและสะดวก และมีผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมากกว่าการรักษา แต่ถึงแม้ว่าคุณจะเกิดปัญหาแผลกดทับแล้วนะคะ คุณก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะดูแลแผลกดทับนี้ได้นะคะ หรือบริเวณที่ยังไม่เป็นเราก็สามารถที่จะปกป้องผิวอันบอบบางของผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ด้วยสเปรย์ Mildvy ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการดูแลแผลกดทับเนี่ยก็วันนี้ฝากข้อมูลที่เป็น วิธีการดูแลผู้ป่วยแผลกดทับนะคะ ด้วยสเปรย์ Mildvy และการดูแลทำความสะอาดแผลกดทับด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ